Hobby Bear
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear วันนี้เปิดแปลกที่แปลกถิ่นอ่ะแน่นอนครับ <laughs> เปิดอยู่ริมถนนนะ วันนี้อยู่ในช่วงเมื่อฉันหิว วันนี้จะพาเพื่อนๆไปกินอาหารญี่ปุ่นนะครับอ่าตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงแรมเอเชียนะครับ แต่ไม่ได้ไปกินในโรงแรมเอเชียนะ พาไปกินร้านอยู่หลังโรงแรมเอเชีย เออ บอกเลยว่า มีคนแนะนำมาบอกว่ามากินร้านนี้อร่อยและจุกและถูกนะครับ เออ ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ มีเพื่อนแนะนำมานะครับ ลามาร้านนี้มาง่ายมากเลยนะ ก็เพียงแค่มาลง bts ที่ราชเทวีและออกมาทางฝั่งโรงแรมเอเชียนะครับ แล้วเราก็จะเดินเข้าซอยพญานาคนี่อ่าซอยที่อยู่ข้างๆโรงแรมเอเชียนะครับ ชื่อซอยพญานาค เราเดินเข้าไปเลย เดี๋ยวเราก็จะเจอร้านอาหารญี่ปุ่นร้านที่ผมบอก จะเป็นร้านอะไรไปดูกันเลยครับ เอาละครับ ผมก็มาถึงร้านอาหารญี่ปุ่นที่ว่าแล้วนั่นก็คือร้านไดคาตาน่า อาอยู่ในซอยหลังโรงแรมเอเชียนะครับ เดินจากปากซอยมาประมาณ สามร้อย เมตรแป๊บเดียวเอง หรือถ้าไม่อยากเดินก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาได้นะ บอกมาร้านอาหารญี่ปุ่นไดคาตาน่านะครับนี่ บอกเลยว่าหอมมาก โอ้ยเป็นเทริยากิมีเกี๊ยวด้วย เดี๋ยว เราเข้าไปดูเมนูในร้านกันดีกว่านะครับ ว่ามีเมนูอะไรน่าสนใจบ้างนะอ่ะ นี่คือเมนูในร้านนะครับนี่มีเกี๊ยวซ่า มีผักสลัด สลัดไก่เทริยากิ สลัดหมูทอด สลัดสเต็กเออแต่ที่ที่ที่รู้ๆนะคือราคาดีมาก ยากิโซบะ ข้าวไก่เทริยากิ ข้าวหน้าปลาแซลมอนโอเดีย ข้าวหน้าหมูตุ๋นข้าวหน้าไก่ตุ๋นข้าวหน้ากุ้งเทมปุระ ข้าวหน้าคัตสึ ทงคัตสึคัตสึด้งว่ะทงคัตสึนะแล้วก็ข้าวหน้าหมูย่างซีอิ๊วข้าวหน้าหมูเกาหลีข้าวหน้าหมูทอดแกงกะหรี่ราดแกงกะหรี่อ่าอันนี้ผมกินไม่ได้นะแล้วก็มีสเต็กซาบะ ซอสเนยพร้อมข้าวสเต็กหมูทอดกระเทียมพร้อมข้าวนะแต่ที่ไฮไลท์เลยอยู่ที่ไฮไลท์เส้นสีเหลืองเนี่ย นี่รวมมิตรย่างเออกับรวมมิตรทอดเดี๋ยวสองรายการนี้ผมจะสั่งมานะรวมมิตรย่างกับรวมมิตรทอดนะอ่ะ นี่หรือ มองบนป้ายไม่ชัดก็นี่เลยเขามีเมนูอยู่นะครับก็ร้านนะฮะจะปิดวันอาทิตย์นะ อ่าแต่เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเก้าโมงถึงบ่ายสองนี่ ใครอยากได้ไวๆก็โทรมาสั่งก่อนล่วงหน้าได้เลยนะเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าหูย เนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือรวมทอด อันเนี้ยคือรวมย่าง หูดีอ่ะเออหูแซลมอนก็ดี อุ้ย อ่ะเดี๋ยวเราไปสั่งป้ากันเลยดีกว่า สวัสดีครับ เอา รวมมิตรย่างกับรวมมิตรทอดครับ เอ่อผมขอเป็นสลัด นะครับ แล้วก็เอาข้าวหน้าหมูตุ๋น ครับ เอ่อแล้วก็เกี๊ยวซ่าครับ อ่ะก็สั่งไปหลายอย่างนะครับ บอกเลยว่านี่ ไม่ได้ทอดค้างไว้นะสั่งปุ๊บป้าแกก็ทอดเลยอ่าอยู่ตรงนี้นะ นี่ บอกเลยว่าดีนะครับอีกเมนูหนึ่งนะที่เป็นไฮไลท์ที่ควรจะต้องสั่งก็คือเกี๊ยวซ่าอ่า แต่ว่าแกงกะหรี่ผมกินไม่ได้นะครับผมก็เลยทดลองแรงแกงกะหรี่ให้ไม่ได้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปนั่งรอที่โต๊ะกันก่อนดีกว่านะครับ เอาละครับมานั่งรอแล้วสั่งอาหารไปแล้วนะครับพอมาดูเมนู มีหลายรายการเยอะแยะมากเลยเออเมื่อกี้ที่บอกไปมีนิดเดียวนะแต่ในเมนูแผ่นนี้มีเยอะมากมีรูปให้ดูด้วยอ่าก็จะได้กะปริมาณอาหารถูกนะครับว่า เอ่อแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมาประมาณไหนนะอ่าที่เน้นๆเลยที่ผมเน้นเลยคือเกี๊ยวซาเขาบอกว่าเกี๊ยวซาที่เนี่ยทอดสดทำใหม่เอออร่อยนี่ แล้วก็โอ้ ขอบคุณครับ มาเร็วมากแก รวมมิตรของย่างนี่ อ่าแต่ว่าจริงๆอ่ะจะเขาจะมาเสิร์ฟพร้อมข้าวนะแต่ว่าผมกลัวกินไม่หมดนะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสลัดนะฮะนี่มีอะไรบ้าง มีไข่มีหมูมีอ่าหมูบดแล้วก็แฮมเบอร์กอ่ะแล้วก็ไก่อ่าแล้วก็มีสลัดนะครับนี่อ่ะเรามาว่ากันถึงเรื่องเมนูกันต่อ เมนู ขอบคุณครับอูเร็วมาก เฮ้ยเร็วมาก เร็วมากเลยดูอันนี้รวมมิตรของทอดนะครับบอกเลยว่าเร็วมากยังพูดเมนูไม่หมดเลยมีอะไรบ้างมีหมู มีไก่มีกุ้งขอบคุณครับนี่แล้วเป็นสลัดนะฮะอ่าแล้วก็มีน้ำจิ้มทงคัตสึมาด้วยเออเอาสิ จัดว่าดีนะราคาดีนะราคาดีนะ อย่างรวมมิตรเนี่ย อ่าเจ็ดสิบกับหกสิบห้านะครับเจ็ดสิบกับหกสิบห้านะ แล้วก็สั่งข้าวหมูตุ๋นไป อ่ะ ขอบคุณครับบอกเลยว่าเมนูมีเยอะมาก ใครชอบกินอะไรมาดูที่เมนูนะครับอ่าแต่ผมลองแกงกะหรี่ให้ไม่ได้นะถ้าใครถามว่าแกงกะหรี่รสชาติยังไงผมตอบไม่ได้นะเพราะว่า กินแกงกะหรี่ไม่ได้เด้อกินแล้ว จูดๆนะครับกินแล้วจูดๆนะ ก็ อยากลองเดี๋ยวเรารอให้อาหารมาครบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทานทีเดียวเลยแล้วกันนะครับแต่แต่ใจจริงๆนะคือถ้าใครที่มาทานก็มาถึงแล้วก็ทานร้อนๆเลยมันจะอร่อยกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวรอมาครบกันก่อนนะ มา อาหารมาครบหมดแล้วนะครับแต่ไปแอบสั่งเพิ่มมาอย่างหนึ่งนั่นก็คือกุ้งเทมปุระล้วนเออ ราคาดีอ่ะแปดสิบบาทน่ากินอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับกุ้งเทมปุระล้วนนะนี่ของที่มาก็คือนี่เลยอ่าเกี๊ยวซ่านะครับเกี๊ยวซ่านะ อันเนี้ยน่ากินนะแล้วก็ข้าวหน้าหมูตุ๋น นี่ เฮ้ยน่ากินแกน่ากินเออ ไม่รอไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกินเลยดีกว่ากินเลยกินเลย อ่า ก่อนกินนะครับเพื่อความ สุขอนามัยที่ดีนะฮะ อย่าลืมพ่นแอลกอฮอล์ ไม่ใช่อะไรหรอกผม อชอบใช้มือเดี๋ยวก็ผมเอามือหยิบนะครับอ่ามาเริ่มกินเลยเริ่มจากข้าวหมูตุ๋นหอมมากแก บอกเลยว่าท้องฉลองจอกจอกจอกเลยอ่ะ อุ้ยคำโตๆไปสิรออะไรนี่ อ่ะ อืม อืม อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมากข้าวหมูตุ๋น อืม อืม อร่อย หมูมีความหวานนะครับไข่มีความสดแล้วมันแบบเข้ากันเข้ากันอะอร่อย อืม ดี ต้องกินร้อนๆนะบอกเลย เออ แล้วป้าทำไวมาก สั่งไปแป๊บเดียวมาแล้วอะ อืม เกี๊ยวซ่าคือดี อืม อร่อย มารวมของย่างกันบ้าง แฮมเบอร์กก่อนเลย นี่ อุ้ย อืม ดีดีแก อร่อยอร่อย ราคาดีด้วยนะ เออ จริงๆอ่ะ อย่างที่บอกนะครับ ชุดรวมย่างอ่ะ มันจะมีทั้งข้าวด้วย แต่ว่า ผมกลัวกินข้าวไม่หมด ก็เลยสั่งเป็นสลัดแทนนะ อืม จริงๆ อร่อย อยู่ใกล้บ้านด้วย ไม่คิดว่าจะมีร้านลับ อยู่ใกล้ๆแบบนี้นะฮะ เออ นี่ เป็นคำใหญ่ๆแบบนี้ไปเลย หมูย่าง อืม หืม อ่อน อืม ชิมไก่ย่างบ้าง ให้มาชิ้นใหญ่ๆนะ อืม เอออร่อย ซอสที่ป้าเขาราดมาอร่อยครับ อืม ลองมาทางฝั่งของทอดบ้าง หมู ขอบคุณครับ เร็วมาก เทมปุระทอดจ้า กุ้งตัวใหญ่ๆแก ตายแล้ว ดีงามมาก หมู อืม อร่อย รวมทอดก็จัดว่าดีเหมือนกันนะ แต่ <laughs> อร่อย อร่อยมาก ไม่หยุดเลยเนี่ย ที่กินอ่ะตอนเนี้ย ข้าวหน้าหมูตุ๋นอร่อย เออ ทงคัตสึหมูทอดเขาก็ดี อืม ชุ่มน้ำซุป อืม อร่อย อร่อย อืม ดีนะที่มากินตอนเช้า มันกินได้เยอะไงมากินตอนเช้า อันนี้ไม่รู้เป็นอะไร เอาเป็นชิ้นใหญ่ อืม อืมไก่ อืม ดีอะกรอบกรุบกรับ อืม อร่อยอร่อย จัดว่าดีฮะจัดว่าดี อืม กุ้งตัวโตๆกลาง จุ่มซอสเข้าไป อือหือ ร้อน อร่อย ร้อนนะฮะร้อน อร่อยมาก ใครชอบอาหารญี่ปุ่นแนวสตรีทฟู้ดร้านนี้ไม่ควรพลาดเลยจริงๆอร่อย ตอนแรกที่เขาแนะนำมา ผมก็ยังคิดว่าแบบ ร้านญี่ปุ่นเราก็ไปกินกันเยอะแล้วว่ากินร้านญี่ปุ่นอะไรอีกบอกเขาไม่บอกรายละเอียดอะไรผมเลยนะบอกชื่อร้าน เออแค่นั้นเอง แล้วให้ผมลองมาเดินมาหาเอง <laughs> อืม อร่อยอร่อย เกี๊ยวซ่าจัดว่าดี เกี๊ยวซ่าเป็นเกี๊ยวซ่าสดนะป้าแกห่อเองนะเว้ย อืม อืม คือดีอะ คุยไปคุยมาข้าวหมูตุ๋นหมดแล้วอะ อืม ฉันกินเลอะเทอะมากเลยแก กินไข่บ้าง ร่างกายจะได้แข็งแรง อืม อ่า อืมอร่อย อืม จัดว่าดีนะครับจัดว่าดี ราคาดีด้วยอืม อิ่ม อิ่มแบบจุกๆเลยแหละ เอาจริงนะ รวมทอดกับรวมย่างอ่ะ กินพร้อมข้าวอ่ะ จุกแน่นอนอืมบอกเลย เทมปุระนี่ดีจัง อืม มันไม่ feel เทมปุระ มันเป็นเหมือนเป็นลูกครึ่งอ่ะเลยเหมือนเหมือนกุ้งชุบแป้งทอดบ้านเราสมัยก่อนเด็กๆที่เคยกินอ่ะ กับอารมณ์กุ้งเทมปุระรวมกันอ่ะ บอกไม่ถูกแต่อร่อยอ่ะ อืม อร่อยอร่อย ดีครับ จัดว่าดี อืม กินไม่หยุดเลยอะแก อืม ดู หมดไปอย่างหนึ่งละ กำลังจะสอยอีกอย่างหนึ่งให้หมด อ่ะ เอาเป็นว่า เดี๋ยว ขอตัวจัดการอาหารตรงหน้านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาว่ากันว่าเป็นยังไง อ่า อิ่มครับ หมดเกลี้ยงพนาศูนย์หมดเลย ทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้านี้ อ่า อันนี้น้ำซุปมิโซะนะฮะป้าก็ให้มานะ ล้างคอดีเหมือนกัน อิ่มครับ อร่อยครับ ทั้งหมดเบ็ดเสร็จโดนไป สามร้อย บาทแก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่าง <laughs> สามร้อย บาท เออ อิ่มจริงอะไรจริง อ่ะ มาบอก มาบอกกันบ้างว่าอะไรบ้างนะ กุ้งกลวม กุ้งเทมปุระรวม แปดสิบ บาท เกี๊ยวซ่า สามสิบห้า บาท รวมทอด เจ็ดสิบ บาท รวมย่าง หกสิบห้า บาท ข้าวหน้าหมูตุ๋น ห้าสิบ บาท แก เออ ราคาแค่นี้จริงๆ อิ่ม <laughs> อิ่มจริงอะไรจริง ที่สำคัญใครอยู่ไกลนะ ป้าแกมีแอปโรบินฮูดนะครับ ก็ลองสั่งได้นะ ชื่อร้านไดคาตาน่านะครับ บอกเลยว่าเป็นร้านญี่ปุ่นแนวสตรีทฟู้ดอีกร้านหนึ่งที่น่าจะมาลองนะ อร่อยราคาเบาๆครับ อิ่มจริงอะไรจริง คิดถูกแล้วที่รวมรวมย่างกับรวมทอด ไม่สั่งข้าวมา เออ ถ้าสั่งข้าวมามีหวังฉันอ้วกแน่ๆ อ่ะ เขาบอกว่าดีครับ อิ่มจริงอะไรจริงก็ลองมาดูได้นะ ลองมาทานดูได้ มาไม่ยากเลยมาไม่ยากเลย แค่ลงรถไฟฟ้าแล้วเดินตรงเข้ามาในซอยพญานาคอ่ะลงรถไฟฟ้าราชเทวี ลงทางฝั่งโรงแรมเอเชีย เดินตรงเข้ามาในซอยพญานาคประมาณ สามร้อย เมตรครับ เจอสี่แยกก็เดินตรงมาเลย ก็จะเจอร้านอาหารญี่ปุ่นไดคาตาน่านะอ่าร้านเปิด เก้าโมงถึงบ่ายสองครึ่งนะ ก็ยังไงก็รีบมาแล้วกันนะครับ ช่วงบ่าย ช่วงเที่ยงบ่ายเนี่ยลูกค้าจะเยอะนะ มาเช้าได้ก็จะดีนะครับ ก็ลองมาทานดู อร่อย แนวอาหารญี่ปุ่นสตรีทฟู้ดนะ อร่อย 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 โดยเฉพาะให้ The Best เป็นเกี๊ยวซ่า รองลงมาเป็นข้าวหมูตุ๋นอ่า รวมทอด รวมย่าง อ่า เทมปุระก็โอเคครับ อร่อยครับ ลองครับ คิดว่าถ้าพาเด็กๆมาเนี่ย เด็กๆน่าจะชอบนะ อาหารเนี่ยแบบ อย่างนี้เลย เออ ว้าวๆหลายรายการอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ ก็ลองมาดูครับ นอกจากที่ผมสั่งมาแล้ว ยังมีอาหารอื่นๆ ให้ลองสั่งอีกเยอะมาก ก็ลองมาดูที่เมนูนะครับ อีกอันนึงที่เอ่อ recommend ก็คือแกงกะหรี่ แต่ผมทานแกงกะหรี่ไม่ได้นะ ก็เลยอ่าไม่ได้เอามาชิมให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ แต่ยังไงมาแล้วอย่าลืมสั่งเกี๊ยวซ่าเด้อ เกี๊ยวซ่าดี เกี๊ยวซ่าดี อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อฉันหิว <sighs> อิ่ม พออิ่มแล้วไม่อยากทำงานแล้วอยากนอน เอาเดี๋ยวก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ที่เหนื่อยๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ อิ่ม เออ วันนี้เมื่อฉันหิวก็ขอตัวก่อนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเมื่อฉันหิว EP ต่อๆไปด้วยเด้อว่าจะพาไปกินอะไรนะครับ วันนี้ไปแล้วนะ จันแน่ บ๊ายบาย มัมมัมมัม